ฝันว่าโฆษณา เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้ขอให้ท่านนะครับระมัดระวังความคิดของท่านให้มากนะครับ เพราะว่าตัวท่านเองมีแนวโน้มที่จะจมดิ่งกับปัญหานะครับ หรือว่าความเครียดเดิมๆที่ผ่านมานะครับ เหมือนกับว่าท่านเองอาจจะเจอปัญหาอะไรมา แล้วก็มัวแต่ เก็บมันมาคิด ซ้ำไปซ้ำมาทำให้ตัวเองเหมือนกับไม่มีความสุขนะครับ ระวังนะครับ จะเป็นโรคเครียด หรือว่ามีความเก็บกดทางอารมณ์สูงนะครับ แล้วก็ส่งผลให้สิ่งต่างๆรอบตัวท่านแย่ลงนะครับ เพราะว่าท่านอาจจะนั่งมุ้ยทั้งวันหรือเครียดทั้งวันจนคนอื่นไม่ค่อยอยากที่จะเข้าใกล้ท่านนักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หากท่านนะครับจะระแวงคนอื่น แต่ก็ไม่ควรระแวงมากจนเกินไปนะครับ จน ทำให้เกิดความไม่สบายใจ กับตัวเองได้นะครับ รวมไปถึงการ คิดในในลักษณะที่อิจฉาคนอื่นนะครับ ว่าเวลาเอาคำว่าเปรียบกับเรา เอ๊ะทำไมเราแย่กว่าเขาอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนะครับ ตัวท่านอาจจะดีกว่าคนอื่นตั้งเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อย่าพยายามนะครับ ไปเปรียบเทียบในเรื่องต่างๆกับคนอื่นมากนัก ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้นะครับเป็นช่วงที่ท่านมีการปรับปรับตัวนะครับ ให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม ที่ท่านเป็นอยู่มากขึ้นนะครับ อาจจะรวมไปถึงเรื่องความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างเพื่อนร่วมงานนะครับ ด้านการงานนะครับ บางท่านอาจจะมีการโยกย้ายตำแหน่ง หรือว่ามีการเดินทางนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานนะครับ หากต้องการความช่วยเหลือในเรื่องงานก็จะรับการช่วยเหลืออย่างดีนะครับ แต่ท่านนะครับก็ต้องแสดงออกให้เพื่อนร่วมงานเห็นด้วยนะครับ ว่าท่านจริงจังจริงใจนะครับ แล้วก็ต้องการมิตรภาพที่ดีกับเขานะครับ เขาก็จะได้ให้การตอบสนองที่ดีต่อการขอความช่วยเหลือของท่านนะครับ เรื่องค่าใช้จ่ายก็ระวังเรื่อง ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับ เพราะว่าท่านอาจจะเบื่อหน่ายนะครับ ก็เลยใช้จ่ายเงินนะครับ ซื้อของออนไลน์มันง่ายไปนิดนึงก็ถึงเวลาก็คลิกอยู่ที่ปลายนิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเบื่อเบื่อปุ๊บก็ ไปสร้าง แรงจูงใจให้ตัวเองโดยการไปซื้อนู่นซื้อนี่บางคนซื้อมาเต็มบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ลดรายจ่ายเพื่อความบันเทิงของท่านเองสักนิดหนึ่งนะครับ ใบที่สี่นะครับ ได้แบบนี้ก็ในช่วงนี้ท่านเองจำเป็นจะต้องอดทนนะครับกับสิ่งต่างๆ ไปก่อนนะครับ ก็อย่าพยายามไขว่คว้าหาคำตอบอะไรมากเพราะว่าเรื่องราวอาจจะยังไม่มีความชัดเจนให้เห็นนะครับไม่งั้นตัวท่านเองอาจจะรู้สึกว่าตัวเองตกอยู่ในสภาพอึดอัดใจนะครับคิดไม่ออกนะครับยังหาทางออกให้ตัวเองไม่ได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับหาก ผ่านเวลาช่วงนี้ไปได้นะครับท่านก็จะได้ประสบการณ์อันล้ำค่าสำหรับตัวท่านเองอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของการงานนะครับหากมีความคิดที่จะเปลี่ยนงานควรรอไปก่อนนะครับเพราะยังไม่มีโอกาสในเรื่องของงานใหม่เข้ามานะครับในคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับอาจจะต้องชะลอการลงทุนไว้สักนิดหนึ่งนะครับหรือความคิดที่จะขยับขยายงานไว้สักหน่อยนะครับเพราะว่ายังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่เหมาะสมในการลงทุนมากนักนะครับความรักนะครับมีโอกาสนะได้เจอคนที่มีเจ้าของแล้วหรือ พบกับคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดอย่างมากนะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถ คบกันได้นะครับ ต้องระวังด้วยนะครับวันนี้อาจจะเจอคนที่มี คู่แล้วนะครับหรือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับคนรักอาจจะแปรปรวนง่ายนะครับต้องใจเย็นๆหรืออดทนกับสภาพ เหล่านี้ให้มากสักนิดหนึ่งนะครับ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบสี่ และหมายเลขสองทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลขสอง หมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบสี่ และหมายเลขสิบแปด